สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ไม่มีเวลาขึ้นไลฟ์เลยค่ะทุกคน เพราะว่าช่างก็ทำงานจนค่ำเนาะ เขามาสายค่ะ กว่าจะทำงานก็ค่ำ เราก็เลยไม่สะดวกที่จะขึ้นไลฟ์ แล้วก็เหนื่อยด้วยค่ะ เหนื่อยมาก ขอนั่งจิบกาแฟก่อน ก่อนจะทำงานอื่นต่อ บรรยากาศดีจังเลยค่ะทุกคน อยู่แบบนี้ก็เงียบสักนิดนะ แต่ก็สบายใจ รอให้มันทำเสร็จเรียบร้อย แล้วค่อยคิดกันว่าจะทำมาหากินอะไรต่อไป เพราะว่ายังไม่รู้เลยค่ะว่าจะจะทำไงกับชีวิต ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เป็นห่วงเนาะ ย่าก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ห่วงใย แต่ย่าเลือกแล้วเนาะ เลือกที่จะมาอยู่ตรงนี้ก็ต้อง ต้องเดินหน้าต่อสู้กันไป มัน มันไม่เหมือนบทละครที่เขาเขียนเอาไว้เนาะ ชีวิตมัน มันเป็นความจริงเนาะ แต่ละวันมันก็มีสถานการณ์แตกต่างกันไป ก็ต้องคอยดูกันไปเนาะว่าอนาคตจะเป็นยังไง ถ้ายังไม่ไม่ทิ้งย่าไปไหนก็จะได้เห็นนะคะว่าชีวิต เอ่อ คนคนนี้เป็นยังไงเนาะ ในอนาคตข้างหน้า ถ้าเลือกได้ย่าก็จะเลือกอยู่แบบนี้ค่ะ เรียบๆง่ายๆ ปลูกผักกิน เอ่อ ได้ขึ้นไลฟ์บ้าง คุยกับพี่ๆเพื่อนๆบ้าง น้องๆหลานๆบ้าง ก็ ก็รู้สึกดีแล้วล่ะค่ะ ถ้าไม่ได้ทำบ้านไม่ได้จุกจิกอะไรก็ย่าก็จะเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยได้ใช้จ่ายอะไรเนาะ น้ำพริกน้ำปลา เอ่อน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกกะปิอะไรก็กินได้แล้ว ปลูกผักเอาไว้พอทำ พอได้กินก็ก็ได้อยู่อยู่ได้ มาตรงนี้ก็ไม่คิดว่ามันจะหมดเยอะขนาดนี้เนาะทุกคน ตั้งธงเอาไว้เจ็ดหมื่น มันไม่เจ็ดหมื่นแล้ว มัน สองเท่ากว่าแล้วมันก็ยังไม่เสร็จมันก็ยังไม่เรียบร้อย ฝ้ายังไม่มี เอ่อ หลังคาข้างหน้าที่ยื่นมาอีกหน่อยนึงนี่ก็ยังไม่มี ไฟก็ยังไม่ได้ต่อ พื้นก็ไม่ได้ปูกระเบื้อง ทีนี้เราก็จะต้องมานั่งคิดแล้วว่าเราจะทำยังไงต่อ กับสิ่งที่เหลือนี่ ตรงไหนทำได้ก็ทำไปก่อนเนาะ ถ้าเป็นย่าเนี่ยย่าก็จะเป็นแบบนั้น ตรงไหนทำได้ก็ทำไปก่อนตรงไหนทำไม่ได้ก็ ปล่อยมันทิ้งไว้ก่อน ไม่เป็นไรขอให้มีที่หลบแดดหลบฝนพอย่าก็คิดแค่นั้นละค่ะ นู่นเดี๋ยวให้ดูพระอาทิตย์กัน พระอาทิตย์เริ่มจะขึ้นแล้วค่ะทุกคน ไอ้ยะ ยังไงอะ เอ้า เฉย เอาอันนี้มันทะมัน มันไอ้นี่ไม่ได้เหรอ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว อยู่ตรงไหนก็เป็นคนไม่ไกลวัดนะ นู่นวัดก็เห็นอยู่ตรงนู้น แต่ที่บ้านนู้นอยู่ใกล้วัดก็จริงนะแต่ มันมีตึกเนาะมันก็เลยมองไม่เห็นแล้วก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยจะเสียงดังมาถึงเพราะตึกมันบังเนาะ แต่ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ามีงานเสียงเพลงเสียงอะไรก็จะดัง นู่นวัดอยู่ไกลๆนะ พอย่าเริ่มขยับมา เพื่อนบ้านก็ขยับมาซื้อตรงนี้เพิ่ม ต่อออกมากั้นรั้วซะสูงเลย ไม่รู้จะทำอะไรต่อ ดูสวนของย่ายัง เละเทะอยู่เลยค่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยววันนี้ก็จะ เช้าขึ้นมารดน้ำต้นไม้ก่อน อันดับแรก เสร็จแล้วก็มาเก็บหน้าบ้าน ในบ้านยังเก็บไม่ได้เลยทุกคน เพราะว่าเขายังทำไม่เสร็จเนาะ เก็บได้แค่ล้างได้แค่ตรงครัวกับห้องน้ำ ตรง ในบ้านยังทำไม่ได้ ปล่อยไว้ก่อน อันไหนทำได้ก็ทำไป อันไหนยังทำไม่ได้ก็ทิ้งไว้ก่อน อย่าเพิ่งปิดรูปเลยนะ อย่าเพิ่งปิด